สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์ครับผม วันนี้อยู่กับงานแท้งน้ำหอสูงนะครับผม เซตนี้ก็จะเป็นงานหอถังน้ำนะครับ โครงสร้างตัวนี้ หก เมตรนะครับ รับถัง สามพัน ลิตร สอง ใบครับผม ชุดนี้ ตัวงานโครงสร้างวันนี้หน้างานอของเราจะขึ้นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ โซลาร์เซลล์ตัวนี้ขนาด สามร้อยเก้าสิบ วัตต์ ชุดนี้จะขึ้นทั้งหมด สิบ แผงนะครับ แผงค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัวนี้จะใช้ตัวเครนนะครับ รถเทียบของเรายกขึ้นที่บนหลังคานะครับ ตัวนี้ก็จะต้องเบาๆนะครับ เพราะว่าแผงค่อนข้างใหญ่แล้วก็เปราะนะครับ ต้องระวังนิดนึงเผื่อกระทบหรือว่าโดนลมก็จะแตกง่ายนะครับผม สวัสดีก็จะค่อยๆลำเลียงขึ้นไปนะครับ ก็จะมีคนรับอยู่ชั้นบนนะครับ แล้วก็ชั้นล่างนะครับ เวลาขึ้นก็จะมีเชือกประคองขึ้นไปนะครับ เนี่ยตัวนี้หอถังก็จะใช้กับ ตัวนี้เป็นบ้านสวนลูกค้านะครับ เป็นโคกหนองนาเลยครับ สูงนะครับ ตัวนี้ หก เมตรนะก็บวกหลังคาด้วยก็จะเป็น แปดเมตรห้าสิบครับตัวนี้ นี่นะครับบ้านสวนโคกหนองนานะครับ อันนี้สวยมากนะบ้านลูกค้านะครับ อยู่กลางธรรมชาติเลยครับ ลูกค้าต้องการอยู่กับธรรมชาติเลยนะครับ สร้างเป็นโคกหนองนาโมเดลขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะมีน้ำพุอยู่ที่คลองไส้ไก่นะครับ ก็จะเป็นบ้านสวนขึ้นมาเลยนะครับ ทีมงานก็ของเราก็จะขอบคุณลูกค้าที่ใช้บริการของเรานะครับ ชุดนี้ไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับผมกลางวันนี้โซลาร์เซลล์สูบขึ้นเต็มหอถังนะครับ แล้วก็ตัดระบบอัตโนมัติให้เรียบร้อยเลยนะครับ น้ำลดก็ปั๊มก็ทำงานอัตโนมัตินะครับ น้ำเต็มก็ตัดอัตโนมัติไม่มีล้นถังนะครับ ส่วนนี้ลูกค้ามั่นใจได้ว่ามีน้ำเต็มถังตลอดเวลานะครับ จริงๆชุดนี้ลูกค้าสามารถที่จะ support ไว้ใช้กลางคืนได้เลยนะครับ โครงสร้างเราจะรองรับตัวนี้เราออกแบบให้รับน้ำหนักได้หนึ่ง สิบห้า ตันนะครับ แต่ว่าเราจะออกแบบให้สำหรับป้องกันลมด้วยนะครับ ป้องกันรับแรงโหลดของแผงโซลาร์เซลล์ที่มีขนาดใหญ่ด้วยนะครับ ตัวเสานี่เป็นเหล็กหน้าสี่นะครับ ใช้เสาค้ำแผงโซลาร์เซลล์นี่ทั้งหมดสิบสอง ต้นนะครับผม เพราะนั้นไม่มีโยกนะครับผม ตึงตลอดแนวเลยนะครับ เซตนี้ งานเดินท่อก็เดินให้เรียบร้อยเลยครับ เป็นแถวเรียงมาเลยครับ ง่ายต่อการซ่อมบำรุง ของลูกค้าด้วยนะครับ ง่ายเลยนะครับ ติดตั้งตัวนี้ก็จะมีบันไดทำความสะอาดให้ด้วย นะครับ สวยงามเลย นะครับ งานทาสีเราก็ทาสีตาม มีเครื่องพ่นแล้วก็ทาสีตามรอยเชื่อม เน้นเป็นพิเศษเลยนะครับตัวนี้ นะครับ สวยงามเลย นะครับ ตัวฐานก็จะเป็นงาน วางเพจนะครับผม วางเพจตีปอกเสาขึ้นมานะครับ เนี่ยงานพ่นสีเก็บสีให้เรียบร้อยนะครับของเราเป็นช่างมืออาชีพนะครับ งานโครงสร้าง งานฐานรากนี้เราทำให้ลูกค้าของเราจะเน้นเป็นงานบ้านสวนโคกหนองนานะครับ เพราะเราจะชำนาญทางด้านนี้เป็นหลักนะครับ งานพื้นคอนกรีตนะครับผมบันไดก็จะเป็นบันไดวนสวยเลยนะครับขึ้น ขึ้นได้ง่ายนะครับผมขึ้น ไปชมวิวก็ได้นะครับขึ้นไปซ่อมบำรุงก็ง่ายนะครับ ตัวชุดนี้ นะ เดี๋ยวให้ดูหลายๆมุมนะครับ โครงสร้าง สวยงามเลยนะครับ อันนี้ไว้โชว์ในโคกหนองนาก็ได้ที่สำคัญนะครับโครงสร้างมันเป็นเหล็กแป๊บน้ำนะครับอายุการใช้งานนี่ ยี่สิบ ปีขึ้นไม่ต้องกลัวเลยนะครับผม นะครับไม่มีสนิมไม่มีผุแน่นอนครับผม ลงทุนครั้งเดียวก็ใช้งาน จนลืมไปเลยนะครับเราเราจะไม่ ไม่ทำแบบใช้เหล็กกล่องหรือเหล็กที่เป็นเหล็กดำพวกนั้นเราจะไม่ได้ใช้นะครับ เนี่ย บ้านสวนโคกหนองนานะครับ นี่ครับวันนี้ก็จะเตรียม ส่งงานลูกค้านะครับผมก็จะเก็บงาน เตรียมงานส่งให้ลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามมาได้ครับ